อย่าลืมกดติดตามช่อง Belle variety ด้วยนะคะ ติดตามเยอะๆนะ
นี่นะคะทุกคนลูกหว้าก็คือได้มาเป็นแบบเข่งแบบนี้เลยนะ ให้ดูลูกใหญ่มาก อันนี้ในภาพจะไม่เห็นนะเทียบกับหัวนิ้วโป้ง ดูแล้วกัน ใหญ่จริง เยอะด้วย นี่นะคะ เทียบให้ดูเลย ลูกใหญ่แค่ไหนเนี่ยอะใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งอะทุกคน จุกๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นกันนะคะว่าต้นของมันเนี่ย ประมาณไหนเนาะ อร่อย เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นลูกหว้านะคะ ทุกคนมันอาจจะมืดแล้วเนาะ มองไม่เห็นนะ แม่ประมาณนี้ เห็นปะ นี่นะคะ ต้นลูกหว้า ดูลูกหว้ากันนะคะ นี่ลูกหว้านะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องเยอะนะ นี่ ทั่วๆ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลนะคะ ลงไปเลย เกลืออีกนิดนึง แล้วก็คลุกนะคะ คลุกคลุกคลุกให้แบบว่ามันเข้ากันเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ ขนมโบราณ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดนะคะ ให้ดู เดี๋ยวเรามาตากแดด อันนี้มันเน่านะ เสียดายมาก แป๊บนึงนะ ตากแดดไปแป๊บหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ นี่นะจ๊ะ
ค่ะเราก็ได้นะคะ ลูกหว้านี้นะ เห็นไหม นี่ตากแดดมานะคะ แป๊บนึง นิ่มเลยอะ ได้อยู่ เค็มไปหน่อยนะ เพราะว่าโรยเกลือเยอะไปหน่อยนะคะ เค็ม นี่ลูกเท่านิ้วโป้งนะ ลื่นมากไม่ฝาด ถ้าตากแดดไว้นะ มันจะไม่ค่อยฝาดนะ ดีอ่ะ อร่อยมาก บางลูก ถ้ามันยังไม่นิ่มมันก็จะฝาดฝาดนิดนึงอ่ะ เนี่ยแล้วก็จิ้มจิ้มเลย อร่อย นุ่มมาก แซ่บๆ ดีดี เอาแบบที่คลุกๆนะคะ กินแล้วลิ้นมันจะม่วงๆแบบเนี้ย